สวัสดีครับ วันนี้โรงงานของเราได้ ทำสีงานหล่อ พระธาตุประจำปีเกิดนะครับ เป็นชุดเล็กนะครับ ชุดเล็ก ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการทำสีนะครับ การทำสีนี่เราจะพ่นสีรองพื้นก่อนนะครับ เป็นสีแดงนะครับ หนึ่งชั้นนะครับ จากนั้นก็จะพ่นสีทองทับนะครับ สามชั้นนะครับ ที่เห็นนี่คือ ชั้นแรกนะครับ ก็จะเห็นสีรองพื้นอยู่ นะครับ การที่เรามีสีรองพื้นแบบนี้เพื่อจะทำให้มัน ดันให้สีทองนะครับได้ สุกสดใสนะครับ ตอนนี้ก็รอ พ่น ตอนนี้ก็พ่นสีทองเป็นชั้นที่สองแล้วนะครับ ก็เริ่มเห็นสีทองเปล่งประกายสุกใสยิ่งขึ้นนะครับ ชั้นที่สองนะครับ ตรงนี้เป็นชั้นแรกอยู่นะครับสำหรับสีทอง ก็สำหรับ คณะศรัทธาญาติโยมนะครับ ต้องการงานหล่อพระธาตุประจำปีเกิดนะครับ วัดต่างๆครับ ชุดเล็กนะครับนี่ชุดเล็กสูงประมาณ 40 กว่าเซนติเมตรนะครับ ชุดกลางเราก็มีนะครับ สูง 120 เซนติเมตรแล้วก็ชุดใหญ่ สูง 230 เซนติเมตรนะครับ ก็ติดต่อเข้ามายังโรงงานของเราได้นะครับ เบอร์โทร 081-7469058 หรือว่า ID Line นะครับ lklp999 ครับ